เห็นหรือยังคำทำนายของผม เริ่มต้นอีกรอบแล้ว ผมเคยทำนายไว้ ไม่ใช่เมื่อวานนะ ตั้งแต่ต้นเดือนต้นปี เดือนมีนา ผมพูดไปแล้วว่าสิงหาตุลาพฤศจิกาธันวา โดยเฉพาะเริ่มแต่สิงหาเป็นต้นไป จะน้ำท่วมใหญ่ทั่วประเทศไทย หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ แล้วที่ทำนายไว้ก็คือเรื่องหนึ่งว่า ไม่ใช่ท่วมแค่รอบเดียว มันจะท่วมใหญ่อีกครั้งขั้นต่ำ ขั้นต่ำแปลว่าอะไรครับ สองรอบ ขั้นต่ำสองถึงสามรอบนะ ครั้งใหญ่ในความหมายคือต้องเป็นเรื่องใหญ่โต เรื่องเป็นมหาวิปโยค แล้วผมก็บอกไปแล้วว่า ฟิลิปปินส์ไม่รอด ญี่ปุ่นไม่รอด ไต้หวันไม่รอด เวียดนามไม่รอด เคยพูดไปแล้ว จีนไม่รอดแน่นอน ลาว เขมรไม่มีวันรอดอยู่แล้ว ไทยก็ไม่รอด พม่าก็ไม่รอด ตามที่บอกไป แต่สิ่งหนึ่งที่ผมพูดก็คือ ขั้นต่ำสองรอบ ขั้นต่ำนะ มันซ้ำซ้อนน่ะ เหมือนคนเราอ่ะ บาดเจ็บซ้ำซ้อนน่ะ เจ็บตรงนั้นไปเจ็บตรงนั้นด้วย เจ็บตรงนี้ไปเจ็บตรงนั้น นี่คือคำทำนาย แล้ววันนี้ก็เกิดขึ้น วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ด กันยายน หรือ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอีกแล้ว ทุกอย่างที่ทำนายไว้เรื่องหนึ่งก็คือ กลับมาที่เดิม ทุกอย่างจะเกิดขึ้นที่เดิม เคยเกิดที่ไหนจะเกิดที่นั่น เคยเกิดที่ไหนจะเกิดที่นั่น คุณผู้ชม เชียงราย มาถึงใจกลางเมืองเชียงราย ในบาซา ในรอบ สามสิบ ปี สี่สิบ ปีไม่เคยเกิด ครั้งนี้มาเร็วและแรง น้ำมาจากหลายสารสารทิศ หนักนะ แล้วเราจะอยู่ยังไง ผมบอกแล้วว่าการใช้ชีวิตอย่าอยู่ใกล้ลำน้ำ บางคนบอกโอ้ย ถูกหลักฮวงจุ้ยอยู่ใกล้ลำน้ำ ผิดวิธีครับ มีคนเคยอยากดูดวงกับผม และเคยดูดวงกับผม ล่าสุดผมบอกว่าต้องคุณได้ซื้อที่ดินและบ้านอยู่ เชิงเขา เขาเรียกว่าทิวละกัน ทิวเขา หรือว่าทิวทะเล ทิวทะเลแปลว่าอะไร อยู่ชั้นบนของทะเล วันนี้เกิดขึ้นและเริ่มต้นแล้วนะ ยังไม่เข้าตุลาเลย อย่าลืมนะ จะกลับมาสู่ที่เดิม ทั้งน้ำท่วม แผ่นดินไหว สึนามิ ดินโคลนถล่ม ภัยพิบัติทุกอย่างกลับมา แต่วันนี้ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ดาวมาบอก ดาวโพเพทัส บางคนบอกเฮ้ยเอาละเริ่มละมนุษย์ต่างดาวแล้ว ผมเป็นหมอดูมนุษย์ต่างดาวนะครับ ทางเหนือของประเทศอะไรนะทาง ทางประเทศเหนือของลาวทั้งหมด ท่วมหมดแล้วตอนนี้ครับพ่อถูกต้อง ตามคำทำนาย เนาะท่วมหนักด้วย อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า จะเกิดขึ้นซ้ำซ้อนแต่ดาวโพเพทัสมาบอก วันนี้มาบอก เมื่อประมาณสักหนึ่งชั่วโมงที่แล้วแล้วกันแต่พอดีต้องรอไลฟ์ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือแผ่นดินทรุดแผ่นดินไหว กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ผมเอาให้เร็วที่สุดนะ ภายใน เจ็ดแปด วันนี้แต่ภายในหนึ่งเดือน ยี่สิบแปด วันนี้ ยี่สิบแปด วันนี้นะ จะเกิดแผ่นดินทรุดครั้งใหญ่ในประเทศไทยแล้วแผ่นดินไหวด้วย ให้เลือกแล้วกันจะเอาทรุดหรือว่าจะเอา ไหวแต่โดนทั้งสองอย่างให้เลือกแล้วกัน ฉะนั้นคุณผู้ชม วันนี้ ซ้ำซ้อนนะน้ำท่วมไม่พอน้ำป่า ทุกอย่าง ไม่พูดเล่นนะ บ้านลูกพ่อ แม่ล่าก็เหมือนกันไปทางเขมรก็ไม่ไม่รอดต้องขอโทษด้วยนะแต่อย่าไปอยู่ใกล้ริมน้ำเนาะ บางคนคิดว่าจะโชคดีไม่ไม่อย่าไปทำนะ อยู่ที่สูง แล้วเชื่อไหมว่าเวลาผมซื้อ บ้าน ซื้ออพาร์ตเมนต์ ในประเทศไทยนะ ผม ดูหลักพลังงาน เชื่อไหมว่าที่ที่ผมอยู่ไม่มีน้ำท่วม ทุกที่ มหัศจรรย์ไหม เชียงใหม่ท่วมหมดนะที่ผมไม่ท่วม มหัศจรรย์เลย จะท่วมกี่รอบก็ช่าง เพราะว่าเราดูที่แบบพลังงาน คุณผู้ชมอยากจะให้น้ำไม่ท่วมไหม ผมมีทางลอดให้มีเลขที่บ้าน เป็นพลังงาน ปัดเป่าทุกอย่าง พลังงานผมแรงมากนะ ผมบอกตรงๆเลยถ้าใครได้ใกล้ชิดผมจะรู้ว่าพลังงานผมแรงมากๆเลขที่บ้านนั้นหนึ่งตัวเลข ใช้กับบ้านหลังนั้นจะได้เรื่องของความรักความสำเร็จการเงินการงานแล้วที่สำคัญให้บ้านไม่ท่วม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผมเป็นหมอดูฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้เลขที่บ้านก็ติดต่อมาที่ ไลน์ แอท โพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่ง อยากจะดูดวงอยากจะได้เลขที่บ้านวันนี้บอกตรงนะ อย่าลืมนะเดือนตุลาคมหนักกว่าเดิมนะตุสามเดือนสุดท้าย แต่อย่างที่บอกไปว่าสิงหาถึงธันวา ถ้าสิ่งไหนเกิดขึ้นจะกลับมาเกิดขึ้นขั้นต่ำสองครั้ง ขั้นต่ำแสดงว่ามากกว่าสองครั้ง แล้วแต่แล้วกันว่าจะเอากี่ครั้ง แต่แม่นละกัน แต่เร็วๆนี้จะเกิดแผ่นดินไหว แผ่นดินทรุดทรุดแบบเป็นแบบประวัติศาสตร์ของโลกเลยนะ ทุกวันนี้แค่อุณหภูมิเนี่ยขึ้นเป็นประวัติศาสตร์ หลายประเทศในโลกแม้กระทั่งประเทศไทย อุณหภูมิไม่เคยเกิดเกิดขึ้นแม้ทั้งแค่ทั้งแม้กระทั่งญี่ปุ่น เอ่อแอลบาเนียกรีก หลายประเทศในยุโรป ในอเมริกาในออสเตรเลียแม้กระทั่งในประเทศไทย อุณหภูมิขึ้นไปสูงแบบ ไม่เคยเกิดขึ้น ญี่ปุ่น Korea South Korea เกาหลีใต้เนาะ ไม่เคยเกิดขึ้นก็เกิด แพไอ typhoon super typhoon กำลังลมตั้งแต่สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช่น้อยนะ มันแรงมาก เกิดขึ้นแล้ว อย่าชะล่าใจ ดูรายการหมอแกน เตรียมตัว ถ้ารู้ว่าน้ำจะท่วมอย่าคิดว่าไม่มาถึงบ้านฉันถ้าอยู่ละแวกนั้นหลบไปเลยไปอยู่ที่อื่นบางคนเป็นห่วงทรัพย์สมบัติ ไม่ตายเขาหาใหม่และที่สำคัญ มันจะทำลายล้างก็ถือว่าฟาดเคราะห์เอาชีวิตให้รอด นะครับแล้วก็เราจะได้ไม่เป็นภาระใครด้วยแล้วเราก็ไม่ต้องเป็นภาระคนอื่นและที่สำคัญ เอาตัวรอดให้ได้ คนที่จะฉลาด คือคนที่ตระหนักรู้ คนที่จะฉลาดไม่ได้ฉลาดจากความรู้เรียนรู้ป.ตรี ป.โท ป.เอกเรียนมหาวิทยาลัยไม่ใช่ แต่ตระหนักรู้อย่างมีปัญญา ทำให้ได้นะ โอ้เตรียมตัวแล้วกัน เริ่มแล้วนะ แล้วผมพูดไปก่อนหน้าที่จะทำนายอีกเรื่องหนึ่ง ไม่มีใครพูดเรื่องพายุผมเป็นคนพูดคนแรกตั้งนานแล้วด้วยว่าสิงหาถึงธันวา จะมีเกิดพายุครั้งใหญ่ในโลก จำคำทำนายนี้ได้ไหม จำได้ไหมเมีย บอกว่าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในโลกน้ำท่วมครั้งใหญ่ในโลกสึนามิครั้งใหญ่ในโลกแล้วก็พายุครั้งใหญ่ในโลกจำได้ไหมประโยคนี้ จะเกิดขึ้นตั้งแต่สิงหาถึงธันวา ลูกวรรณสอนบอกจำได้ค่ะ แขกการบอกว่าจำได้ค่ะ เชื่อหรือยัง ไทฟูน ยากิถ้าคนอังกฤษภาษาอังกฤษเขาเรียกยากิ ถ้าไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรแต่ถ้าเรียกมัน Y A G I ไงแต่ถ้าพูดเป็นยางิก็ได้แล้วแต่นะผมก็ไม่รู้หรอกแต่ผมพูดเป็นภาษาอังกฤษเนาะ วันพุธบอกว่าสาธุค่ะ ยูสลันยูบอกจำได้ค่ะฝนออมบอกจำได้ค่ะ มาแล้วนะพายุครั้งใหญ่ในโลกมันจะมาอีก จำไว้นะ พายุที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก สึนามิจะกลับมาแล้วแรงกว่าเดิม ล้านเปอร์เซ็นต์ ผมพูดไปแล้วเนาะ น้ำท่วมครั้งใหญ่ในโลกในประเทศไทยและในโลกเชื่อไหมว่าหลายประเทศน้ำท่วมใหญ่มาก จำได้ใช่ไหม แผ่นดินไหวครั้งใหญ่โหใหญ่จริงๆตั้งแต่ต้นปี หลายประเทศ แล้ววันนี้ก็เกิดแล้วจะเกิดที่เดิมทั้งนั้น วันนี้ไม่เรื่องเล่นนะถ้าใครอยากจะดูดวงรีบ จะอยู่ที่ไหนแล้วดีกับตัวเองปลอดภัย ย้ายไปอยู่ที่ไหนแล้วรวยประสบความสำเร็จแล้วก็ปลอดภัย แต่ถ้าอยากจะให้พ้นเคราะห์เรื่องน้ำท่วมจำคำทำนายได้ไหม ผมบอกแล้วว่าน้ำจะ ท่วม รอบปริมณฑลกรุงเทพมหานครก่อนตั้งแต่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนบอกว่าฝนไม่ตกไม่มีทางท่วมแล้วท่วมไปเรียบร้อยนี่ท่วมมาแล้วหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ นนทบุรี บางกรวย นู่นไอ สุพรรณบุรีไอสุพรรณไอเขาเรียกอะไรนะ ปทุมธานีอะไรตรงแถวแถวไอบางบัวทองไอตรงที่ ท่าอิฐ หลายที่เลยแม้กระทั่งที่ ที่ลูกลูกอะไรนะ ไหนอะไรนะผู้พันกฤษณะ อยู่ที่ไหนนะ อะไรนั่นน่ะอยุธยาตรงนั้นน่ะ โอ้ยไม่เรื่องเล่นนะ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โพเพตาสองศูนย์สองหนึ่ง อ่ะ แค่ตัวเลขตัวเดียวเปลี่ยนชีวิต ไม่ต้องโดนน้ำท่วม นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะดูดวงก็ติดต่อผมได้นะครับที่ ไลน์ แอท โพเพตาสองศูนย์สองหนึ่ง หรืออยากจะดูดวงกับลูกศิษย์ ก็ค่าครูก็ประหยัด ก็ ชัยนาทก็โดนเหมือนกันแล้ว คือตอนนี้มันจะ เออเขาเรียกว่าลงไปที่นั่นที่ ท่วมท้องไร่ท้องนาชาวบ้านก็เดือดร้อน อ่ะ ลูกชบาโพเพทัสแปดแปดแปด เมียผมหมอคลิปโพเพทัสแอทโพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่งหมอเทรยาโพเพทัส แอทโพเพทัสสิบหกสิบหก หมอ Princess อโพเพทัสสี่สี่สี่หมอเอมิยาโพเพทัสสองสอง หมอทิจิโพเพทัสเก้าแปดสามหมอสวีทยูนิเวอร์ส แล้วก็หมอจูเนซัวก็โพเพทัสสองหนึ่งสามห้าคุณผู้ชมก็ ติดต่อได้นะหนึ่งตัวเลขเปลี่ยนชีวิต น้ำไม่ท่วม ทำให้น้ำไม่ท่วมด้วยอย่าลืมใช้วิจารณญาณด้วยนะเวลาดูรายการผมหรือดูใน TikTok ก็ได้ ช่อง โพเพทัสสาม ช่องโพเพทัสช็อป ช่อง โพเพแอทโพเพทัสสิบหกสิบหก วันนี้ต้องขอลาไปก่อนรักทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ